ชีวิตวุ่นวายเพราะขาดสิ่งนี้ คุณเคยรู้สึกไหม ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรใหญ่โต แต่ใจเรากลับวุ่นวาย สับสน เหมือนทุกอย่างมันยุ่งไปหมด เรื่องเล็กๆก็คิดเยอะ ตัดสินใจอะไรก็ลังเล เหนื่อยง่าย เบื่อง่าย ขี้หงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผล ความจริงแล้ว ชีวิตที่วุ่นวายไม่ได้เกิดจากสิ่งรอบตัว แต่มักเกิดจากการที่ใจเราขาดสติ สติคือการรู้ตัว รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร กำลังทำอะไร กำลังรู้สึกอะไรอยู่ เมื่อไม่มีสติ เราจะปล่อยให้ทุกอย่างไหลเข้ามาในหัว ทุกปัญหาเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทุกอารมณ์กลายเป็นตัวควบคุมเรา แต่เมื่อมีสติ เราจะเห็นทันว่า อารมณ์นี้กำลังจะพาเราไปทางไหน ความคิดนี้ควรเชื่อต่อหรือควรปล่อยทิ้ง คำพูดนี้ควรพูดออกไป หรือควรเงียบไว้ สติไม่ได้ต้องการเวลา ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ แค่เริ่มจาก หายใจให้รู้ว่าหายใจ กินข้าวให้รู้ว่ากำลังกิน ฟังคนอื่นให้รู้ว่ากำลังฟัง การใช้ชีวิตให้มีสติ ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณตัดเสียงรบกวน เห็นปัญหาให้ชัด และตัดสินใจได้แม่นขึ้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างวุ่นวายไปหมด ให้รู้ไว้เลยว่า คุณอาจไม่ได้ขาดคำแนะนำ ไม่ได้ขาดเวลา ไม่ได้ขาดเงิน แต่คุณแค่ขาดสติเท่านั้นเอง เพราะเมื่อมีสติ แม้ชีวิตจะยุ่ง แต่ใจจะนิ่ง และเมื่อใจนิ่ง เราจะจัดการได้ทุกอย่าง ทีละอย่าง โดยไม่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไป